สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องดามาตามน้องแทรกเตอร์1 ธันวาคม 68 ตามโค้งสุดท้ายพี่น้องน้องเพิ่นหยิบเลขให้แล้วพี่น้อง2ตัวหางเดียวพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะเพิ่นให้ตัวใดพี่น้องไปเลยค่ะมื้อนี้มาตามน้องแทรกเตอร์พี่น้องเอ้ยเพิ่นมาบัดนี้เพิ่นโอ้ยคือได้ที่ระบายสีงามแต่น้อบาดนี้ ว้า ตัวอีหยังน่ะลูกตัวอีหยังน่ะ
สิงโต
สิงโตโว้ยจักตัวนี้เอ้ยเก่งเก่งเก่งพี่น้อง บักลามากบอสจังสิบัดนี้ อะไรดีนะลูกเนาะได้ระบายสีแบบนี้ สิงโตผลเอาพี่น้องเอ้ย มาบัดนี้ห่มผ้าเลยพี่น้องเอ้ยมันหนาวมันจะอากาศมันเย็น บักลาหนาวบ่ลูก ฮะบักลาหนาวบ่ มามื้อนี้ซื่นบ้านได้พี่น้องยิ้มเบิ่งเรื่องเลขเขาคักๆมื้อนี้ มื้อนี้แม่น้องดาอีแม่สิมาตามมันได้ลูกเลขไทยได้เลขใหญ่เขาได้มื้อนี้ เลขใหญ่มันออกวันจันทร์ หาน้องเตอเป็นหยังคือบ่ได้มาพี่น้อง อันแม่น้องดาก็จนสิย่างบ่ได้มันหนาวไหมจ๊ะ <laughs> มันหนาวมันปวดขาไหมจ๊ะ เวลากินข้าวกับหยังลูก หึ เวลากินข้าวกับหยัง
จัก
จักวาย
นึ่งปลา
กินข้าวก็หนึ่งป้ายายวะ คุณยายบ่ได้ไปไสบ่จ๊ะมื้อนี้
บ่ฟันฟืนซักผ้า เฮ็ดอีหยังก็แก๊ก
เฮ็ดเบิดแล้วบ่จ๊ะเฮ็ดเนี่ย
หมดแล้วรถก็บ่มีสิขี่
จ้ะเอารถซ่อมยังบ่ทันแล้วบ่จ๊ะ
เป็นเครื่องเดือนแล้วได้แป้ง
ป้า
จักสิจังไดบุ มันมีรถไปไสมาไสยาก
มันเลยยากว่าจ้ะเนาะโอ้ยแทรกเตอร์เอ้ยบอกเลขให้ถูกเด้อ แม่คุณยายจะได้มีรถคันใหม่ลูกเด้อ คุณยายบ่มีรถนี่ไปยากมายากเลยลูกเอ้ย สิไปรับจ้างรับบายก็บ่ได้เนาะแม่เนาะเดี๋ยวนี้ ใส่ยังพาหนะจักรยานนี่บ่จ๊ะ
มันนี่แหละรถเขาสำเร็จมา
นี่เด้อพี่น้องบัดนี้เพิ่นได้ปั่นจักรยานไปยืมกับเจ้ามาพี่น้องนะ คุณยายบายจนได้ยืมจักรยานเพื่อนบ้านมาพี่น้อง เพราะว่า สิไปใช้ยางมายางมันก็ยากเนาะจ๊ะเนาะ
รถมันห้าง รถเก่ามันก็ซ่อมแล้วซ่อม
ซ่อมได้ครึ่งเดือนแล้วบ่จ๊ะโมไซค์นะ
ได้แล้ว
ป้าตัว
ครึ่งเดือนแล้ว
พี่น้องเอ้ยมาบอกเลขลูกเด้อบอกเลขแม่นๆให้คุณยายได้มีอัน มีเงินอันซื้ออันโมไซค์มือสองกันยังดีลูกเอ้ย บ่ได้มาตามลาวก็บ่ได้มาพี่น้องสองมื้อบ่ได้มาหาน้องแทรกเตอร์บ่เป็นหยังเด้พี่น้องเอ้ย แอดมินก็ย่างก็บ่อยากได้แอดมินนี่ก็ได้ อากาศหนาวจะได้ไปหาหมอไม่ลูกเอ้ยแม่ก็ได้ <laughs> คุณหมอว่า เฮากระดูกเฮามันบ่ดีอยู่แล้วแม่จ้ะมันก็เลยเฮ็ดให้
ปวดได้บัดนี้
ปวด
หนาวปวด
ตื่นเช้ามาหนูต้องเอาน้ำร้อนประคบแม่ ถ้าบ่ประคบหนูย่างบ่ได้เลยแม่จ้ะ
โอ้มื้อเช้ามันหนาวคักอีหลี
โอ้หนูขี่ไปหาแม่เอพี่น้องหนูสั่นแดดๆๆมันหนาว
มื้อวานกับมื้อนี้มันหนาวคัก
จ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้จะให้สิมาตามโค้งสุดท้ายของน้องแทรกเตอร์1 ธันวาคม 68พี่น้อง สิมาตามว่า เพิ่นสิให้ตัวใดพี่น้องแต่ว่าแม่น้องดาบ่ได้ถามน้องเพิ่นเด้อจ้ะสิให้เพิ่นจับสลากให้พี่น้อง แทรกเตอร์ครับ
ว่างก่อนลูก
จับแม่นๆเด้อลูกเด้อบ่เป็นหยังแม่
ว่างก่อนลูกหลาว่าง
บ่เป็นหยังบ่ได้ฟ้าวไปเจ้าจ้ะ
ฟ้าวบ่ฟ้าวก็คือเฮ็ดไปแล้วก่อนลูก
แมงวันก็มาตอมอยู่จ้ะ
เหม็นปากคน
มักบ่ลูกนี่มักบ่จังซี่ มักอยู่หั่นเออ
ว่างก่อนน้องแท้รู้เรื่อง
บ่เป็นหยังให้เพิ่นเฮ็ดโลดจ้ะบ่เป็นหยังให้แม่ๆ FC เบิ่งๆน้องเพิ่นระบายสีพี่น้องดีมีนี่น้องเพิ่น มาวันนี้เพิ่นได้สิงโตพุ่นเนาะตัวอิหยังลูกนี่ตัวอิหยังนี่ตัวนี้
ไก่
ไก่โอ้เก่งตัวนี้ เออ ขนาดน้องเพิ่นบ่ได้เรียนสูงเนาะจ้ะเนาะบ่ได้อันนี้ปานใดเพิ่นก็ยังรู้จักเด้อจ้ะนี่ เก่งเด้นี่
ยังแม่จังสีหนังสือบ่ลูก
ก็ธรรมดาเลยพี่น้อง
หนังสือบ่ลูก
จากสิงโตโอ้ว่าสิงโตผู้ได้พี่น้องบายสีสองโตผู้ได้เนี่ย
อีอ้วน อีอ้วนจังไหนผู้น้อยแต่อีอ้วน
เดี๋ยวจะให้น้องแทรกเตอร์เพิ่นจับเลขให้เด้อพี่น้องตามโค้งสุดท้าย1 ธันวาคม 68พี่น้องเขาสิมีเฮกันบ่หรือจังใดเอาแทรกเตอร์เอาแม่นๆเด้อคุณยายจะได้มีเงินไปซื้อรถ โมไซค์เพราะว่าคุณยายไปไสมาไสบ่ได้เด้ลูก
แทรกเตอร์
เดี๋ยว
คุณยายเพิ่นบ่มีรถไปไสมาไสบ่ได้แล้ว
สีไม่สวยต้องสีแดง ปล่อยก่อนปล่อย
ตื่นมาก็ได้บาดแล้วเนาะตื่นมาก็แนวหมักนี่
นั่นเราปล่อยละ
จับให้ลูกเด้อบ่ต้องจับหลายเอาแค่สองตัวก็ได้ สองตัวก็รวยได้พี่น้องเด้อน้องเพิ่นสิจับให้แล้วพี่น้องจับทีละอันเด้อลูกเด้อ จับทีละอันเอาลูกเอา ใช่มาให้แม่เบิ่งดูตัวใดเนาะจะออกนี่แตนแตนแตนเลขที่จะออก เด้อพี่น้องเด้อตัวใดมาลุ้นกัน0 0 1ตัวนะคะอ้าวตัวที่สองตามมาติดติดๆลูกตัวที่สองครับบักลา
ลูกอ่อน
จับอีกตัวหนึ่งครับขอบคุณครับอู้เก่งแต่ว่า ตัวที่สองมาแล้วเด้อแม่แม่ FC เอ้ยแตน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  สี่พี่น้องโอ้โห4004เด้อจ้าแม่ FC เห็นบอ น้องเพิ่นจับตัวแรกคือ0ตัวที่สอง
ข้างหลัง
มันสอดมาจ้ะ ตัวที่สองคือ4นี่จ้ะ4
บ่เอาปากกา
มันสิออกบนออกล่างน้องแท็กเตอร์
อ้วน
04นี่ออกบนติลูกว้ายไปน้องสังเกตเด้อน้องแท็กเตอร์เวลาเพิ่นบอกบนคือบนเด้แม่ล่างคือล่างพี่น้อง04ตัวเดียวหางเดียวพี่น้อง04น้องเพิ่นบอกพี่น้องแมงดากลับให้พี่น้อง40แต่ว่าน้องเพิ่นเขียนให้นะ น้องเพิ่นนั้น จับให้เป็น04เด้อพี่น้องเด้อเน้นบนน้องเพิ่นบอกเน้นบน แต่ว่าน้องแท็กเตอร์เพิ่นบอกว่าบนคือบนเด้อพี่น้องล่างคือล่าง
ไป ไป
อืม
ไอ้ขี้แดง
อยากได้สีแดงเพิ่นว่า
แดง
อยากได้สีแดง
อืม
เอาไปกินทั้งตำลาวตำไทยเด้อพี่น้อง1 ธันวาเนี่ยผมว่ามันออกพร้อมกันไหมแม่ ออกวันจันทร์พร้อมกันเลยไหมจ๊ะ
อืม เอาเออแม่นเนาะ
นี่เด้อแม่แม่ FC เอ้ยน้อง
ซื้อสองทางซื้อสองทางเอา
แม่นจะเฮารุ่นไทยแล้วเฮาจะไปรุ่นลาวอีกต่อพี่น้อง
อืม
นี่เด้อพี่น้องน้องแท็กเตอร์1 ธันวาคม68ตัวหนังสือกับสีงามแม่จักหน่อยเด้อพี่น้อง ลาวเขียนไทยเป็นจังซั่นละพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆแม่แม่ FC เอ้ย ตามโค้งสุดท้ายแม่เนาะน้องแท็กเตอร์จับให้แล้วพี่น้อง04เน้นบนพี่น้องเพิ่นบอกเน้นบนเด้อพี่น้องเด้อ ของน้องแท็กเตอร์พี่น้องแคปหน้าจอพี่น้องเอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่ง ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยพี่น้องกินตำไทยแล้วจะไปกินตำลาวต่อพี่น้องเพราะว่าเลขออกวันจันทร์ ทั้งไทยทั้งลาวออกวันจันทร์พร้อมกันเลยพี่น้อง ออกไทย4 โมงออกลาว 2 ทุ่มครึ่งพี่น้อง
อืม
น้องผลจับให้04เน้นบนส่วน40แมงดากลับให้พี่น้องเพราะว่าเลขมันตัวเดียวหางเดียวพี่น้อง ขอบคุณน้องแท็กเตอร์หลายๆเด้อที่ให้แนวทางของ FC มีโชคมีลาภกับน้องแท็กเตอร์เด้อจ้ะ มันสิมาบนแม่นบ่ลูก มีเฮบ่เฮา จัดไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคนทุนหน่อยพี่น้องแมงดาบอกเลยว่าเลขของเพิ่นนี่มันเลขที่น่าสนใจพี่น้องและก็เป็นเลขบ่อั้นพร้อมเด้อจ้าจ้าแม่แม่ FC เอ้ย เลขเพิ่นเลขงามเด้0440เนี่ยกลับไปกลับมาแค่บนล่างพี่น้อง อ้าวขอบคุณน้องแท็กเตอร์หลายๆที่ให้แนวทางพี่น้องน้องแท็กเตอร์ก็นั่งวาดรูปจังไดพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็มากวาดรูปจัง ขอให้เลขเขาด้วยลูกเด้อบักลาจะได้มีนมมีนมอีกมีนมกินแล้วก็คุณยายจะได้มีรถขี่เด้ ว่าคุณยายบ่มีรถเด้ลูก บ่มีรถมอไซค์ไปไสมาไสก็ยาก สิไปรับจ้างรับบายไสก็ยากเนาะแม่เนาะ
โอ้ยยากเลยแบบ ย่างใส่ก็แต่ซื้อแนวกินก็ปวดแอวหลาย
จ้ะ
โอ้ยเย็น
เสียงดังในจักหน่อยเด้อพี่น้องพูนะสมาชิกก็มานำบอกก็อย่ามาอย่ามา ก็แล่นมาคือเก่า จักสิว่าจังไดเนาะแม่ลูกก็ได้
เอาแม่กับลูก
<laughs> ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อแม่แม่ FC เอ้ย
แม่ลูกอ่อนก็จั่งซั้น
บอกว่าอย่ามาเลยลูกแล่นก่อนแม่อีกแม่จ๋าโอ้ย <laughs> อ้าวขอบคุณน้องแท็กเตอร์หลายๆที่ให้แนวทางขอให้ FC มีโชคมีลาภกับน้องแท็กเตอร์นะคะ0440เน้นบนนะคะ